กู่สวนแตงเป็นปราสาทในศาสนาฮินดูอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด และมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ราว แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีมาแล้ว การแสดงแสงสีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของงานประเพณีปางกู่สวนแตง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ การจัดครั้งงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดบุรีรัมย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทุกแห่งเป็นอย่างดียิ่ง และก็เป็นการต่อยอดกิจกรรม Color of บุรีรัมย์สืบสานอัตลักษณ์ผ้าไทยของบุรีรัมย์และก็ซอฟต์พาวเวอร์
สำหรับการแสดงแสงสีเสียงในชุด อารยขอมสถาน ปราสาทโบราณ กู่สวนแตง ซึ่งจะแสดงขึ้นในงานวันนี้ จะเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความร่วมมือร่วมใจในการสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ เพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ตามความเชื่อและเป็นการให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันเปิดการแสดงแสงสีเสียงชุดอารยะขอมสถาน ปราสาทโบราณ กู่สวนแตง ในงานประเพณีปรางกู่สวนแตง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้